สวัสดีครับ ผมนายชัยวัฒน์ปฐมพรสุริยะนะครับ เป็นนักวิชาการคอมพิวเตอร์ หน้าที่รับผิดชอบในงานประจำที่ทำอยู่นะครับ ก็ดูแลคอมพิวเตอร์ทั้งหมด ทั้งเครื่องแม่ข่าย เครื่องลูกข่าย ระบบ network นะครับ แล้วก็โปรแกรมโรงพยาบาลนะครับ เมื่อโรงพยาบาลจะมีการเปิดศูนย์ Wellness Center นะครับ เพื่อรองรับการตรวจสุขภาพของบุคลากรในมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็บุคคลภายนอกนะครับ แต่เนื่องจากว่าโปรแกรมโรงพยาบาลที่มีอยู่ ไม่รองรับการรายงานผล การตรวจสุขภาพนะครับ ตามที่แพทย์ต้องการ ก็แพทย์ก็เลยให้โจทย์มานะครับ ให้พัฒนาโปรแกรมที่สามารถพิมพ์ผลการตรวจสุขภาพนะครับ ตามที่แพทย์ต้องการนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สุริยาโปร่งน้ำใจนะครับ รักษาการผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายโรงพยาบาล เป็นหัวหน้าดูแลเรื่องของ Wellness Center หรือศูนย์ตรวจสุขภาพนะครับ Wellness Center เมื่อสมัยก่อนเนี่ยยังไม่ได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็ไม่เป็นที่สะดวกสบาย เนื่องจากสถานที่นะครับก็ไม่พร้อมนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ทางด้าน ไอ ที นะครับ อิเล็กทรอนิกส์นะครับ สมุดตรวจสุขภาพสมัยก่อนเนี่ยยังเป็นกระดาษแค่แผ่นเดียวนะครับทำให้คนไข้เนี่ยอ่านลำบากนะครับ ไม่มีภาษาไทยกำกับ ในการวางแผนเรื่องของการทำ One Stop Service แล้วก็หน่วยงานของ Wellness Center จึงได้เห็นความสำคัญของสมุดตรวจสุขภาพ แต่เนื่องจากว่าโปรแกรมเนี่ยถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยราคาจะแพงมาก ทางเราก็เลยได้คิดกับหน่วย ไอ ที ของมหาวิทยาลัยนะครับ กับคณะแพทยศาสตร์นะครับ ร่วมมือกันคิดค้นโปรแกรมนะครับ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ และประยุกต์การใช้กระดาษ เอ สี่ เพียงแผ่นเดียว รายงานผลเป็นภาษาไทยนะครับ ได้ถึงระดับ บี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็กรุ๊ปเลือดใส่อยู่ในนั้นนะครับ เสร็จภายในแผ่นเดียว แล้วก็สามารถเป็นนวัตกรรมพับครึ่งนะครับ เย็บเป็นรูปเล่มได้ให้กับคนไข้นะครับ ซึ่งได้รับผลตอบรับดีมากนะครับ เนื่องจากเป็นโปรแกรมที่อ่านง่าย ตัวหนังสือชัด ภาษาไทย แล้วก็มีค่าปกติกำกับนะครับ ส่วนในเรื่องของการเริ่มใช้มาในประมาณ หนึ่ง ปีเนี่ยผลตอบรับดีนะครับ และร่วมกับการที่เป็นกระดาษ เอ สี่ แผ่นเดียวเนี่ย หนึ่ง ประหยัดกระดาษนะครับ สอง ก็คือสามารถนำไปเย็บรูปเล่มได้เลยกับ โอ พี ดี card ของคนไข้นะครับ ส่วนในรูปเล่มเนี่ยเราก็สามารถแจกตามหลังไปหลังจากคนไข้กลับแล้วนะครับ คนไข้ไม่ต้องเสียเวลารอนะครับ โปรแกรมนี้ได้รับการออกแบบโดยทางแผนก ไอ ที ของเรานะครับ ก็ขอบคุณมาทางในในหน้าที่นี้ด้วยนะครับ ซึ่งมีประโยชน์มากกับ Wellness Center นะครับ ถ้าตามปกติเนี่ยถ้าเราเช็คสุขภาพกับบริษัทใหญ่ๆทั่วไปเนี่ยสมุดเนี่ยเขาจะเป็นรูปเล่มขนาดเล็กนะครับ ข้อดีของเขาก็คือมีความละเอียดนะครับ แต่ข้อเสียของเขาเนี่ยคือ หนึ่ง โปรแกรมเนี่ยต้องซื้อมานะครับ ต้องมีอุปกรณ์ปริ้นต่างหากนะครับ ซึ่งมีงบประมาณที่แพง แต่ของเราเนี่ยได้ใช้การประยุกต์นะครับ แล้วก็พัฒนาคิดค้นระบบนี้ขึ้นมา โดยที่ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ภายในโรงพยาบาลนะครับ
ในขั้นตอนการพัฒนานะครับ แพทย์ก็ได้ให้โจทย์มานะครับ ว่าต้องการใบแสดงผลการตรวจสุขภาพนะครับ แพทย์ก็นำตัวอย่างใบแสดงผลมาให้ดูนะครับ แต่เนื่องจากผมเองก็ยังไม่เคยพัฒนาโปรแกรมมาก่อนนะครับ ก็โปรแกรมนี้จึงเป็นโปรแกรมแรกนะครับที่พัฒนาขึ้น ในตอนแรกก็เครียดมากครับ แล้วก็ต้องเรียนรู้หลายอย่าง ก็ได้หัวหน้างานนะครับ ที่คอยให้คำแนะนำในการพัฒนา แล้วก็มีการเก็บข้อมูลจากห้องแลบนะครับ ว่าผลแลบแต่ละตัวมีผลออกมาได้อย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ผลแลบตัวไหนชื่ออะไรในโปรแกรมโรงพยาบาลนะครับ ก็เมื่อเริ่มพัฒนาโปรแกรมไปเรื่อยๆนะครับ ก็ทำให้โปรแกรมที่ออกมาเนี่ยได้ตามที่ต้องการนะครับ ก็เริ่มรู้สึกสนุกและรู้สึกมีความท้าทายนะครับในการทำงาน แต่เมื่อเกิดปัญหานะครับ ก็ได้เพื่อนร่วมงานและหัวหน้าให้คำแนะนำจนสามารถพัฒนาโปรแกรมได้สำเร็จนะครับ ในตอนแรกก็รู้สึกภูมิใจและดีใจนะครับ ที่ทำงานได้สำเร็จและสามารถนำมาใช้งานได้จริงนะครับในตอนในตอนนำมาใช้งานจริงเนี่ยในตอนแรกๆก็เกิดปัญหาการใช้งานนะครับ จากของผู้ใช้งานแล้วก็รวมถึงบั๊กของโปรแกรมต่างๆนะครับ ก็ได้ไปสำรวจนะครับ จากผู้ใช้งานแล้วก็นำมาแก้ไข และเมื่อผู้ใช้งานมีความต้องการเพิ่มเติมนะครับ ให้พัฒนาเพิ่มเนี่ยก็นำมาพัฒนาเพิ่มเติมนะครับ และเมื่อมีการประกวดผลงานคุณภาพนะครับ ก็จึงได้นำโปรแกรมนี้นะครับ ส่งเข้าประกวดผลงานด้วยนะครับ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้รางวัลนะครับ แต่เมื่อได้รางวัลก็รู้สึกดีใจและก็ภูมิใจนะครับ ที่ได้รางวัลนี้ขึ้นมานะครับ ก็อยากฝากทุกๆคนนะครับที่จะพัฒนาผลงานนะครับ ก็ให้ลองตั้งโจทย์ดูครับ แล้วก็ลองตอบคำถาม เมื่อเราค่อยๆแก้โจทย์ได้ก็จะเริ่มรู้สึกสนุกครับ แล้วก็การทำงานก็จะรู้สึกไม่รู้สึกว่าเป็นภาระของงานนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายบุญพร้อมปัญญาใสนะครับหัวหน้างานบริหารงานสารสนเทศนะครับก็ตามที่คุณชัยวัฒน์และประดิษฐ์ผลงานคุณภาพขึ้นมานะครับก็เพื่อตอบสนองความต้องการของหน่วยงานต่างๆที่ร้องขอนะครับโดยโปรแกรมตรวจสุขภาพที่ประดิษฐ์ขึ้นมาก็จัดทำโดยคุณชัยวัฒน์นะครับ โปรแกรมตรวจสุขภาพก็สืบเนื่องมาจากโปรแกรมระบบโรงพยาบาลตอนนี้ของเรายังไม่รองรับนะครับ แล้วก็ประกอบกับหน่วยงาน Wellness Center เนี่ยก็เปิดขึ้นมาหลังจากนำระบบโรงพยาบาลมาใช้งานนะครับทำให้โปรแกรมลงระบบโรงพยาบาลเนี่ยยังไม่รองรับระบบดังกล่าวนะครับ ก็หน่วยงาน Wellness ก็ได้ร้องขอมายังงานสารสนเทศนะครับ เพื่อจัดทำระบบตรวจสุขภาพขึ้นมานะครับ ในเบื้องต้นก็ได้มีการพูดคุยและหารือในงาน เพื่อหาผู้รับผิดชอบและพัฒนาระบบดังกล่าวนะครับ เราก็เห็นว่าคุณชัยวัฒน์เนี่ยมีศักยภาพเพียงพอที่จะพัฒนางานตรงนี้ได้นะครับ ก็เลยมอบหมายให้คุณชัยวัฒน์เนี่ยเป็นผู้พัฒนานะครับ หลังจากนั้นคุณชัยวัฒน์ก็ได้มีการไป จัดเก็บข้อมูลนะครับ โดยการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่โดยตรง แล้วมีการ ขอสัมภาษณ์ขอพูดคุย แล้วก็จัดเก็บข้อมูลแบบฟอร์มเอกสารต่างๆนะครับ จากเจ้าหน้าที่ wellness โดยตรง แล้วก็นำข้อมูลมาออกแบบพัฒนา แล้วก็พูดคุยกันในงานของ ไอ ที เองนะครับ เสร็จแล้วเราได้หน้าตาแล้วเนี่ยก็เอาหน้าตาที่เราดีไซน์เนี่ยไปให้กับ เจ้าหน้าที่ wellness ดูนะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีการประชุมความคืบหน้าจนประสบความสำเร็จนะครับผลงาน ผลการใช้งานโปรแกรมตรวจสุขภาพช่วงแรกก็มีการทดสอบการใช้งาน แล้วก็ปรับแก้ข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับ หลังจากไม่พบข้อผิดพลาดแล้วก็นำไป implement จริงนะครับ คือใช้งานจริงครับ สิ่งที่จะนำไปพัฒนาต่อยอดของระบบงานตรวจสุขภาพก็คือ ตัวระบบรายงานและสถิตินะครับ เพื่อสนับสนุนการตัดสินใจ แล้วก็บริหารจัดการนะครับ ในองค์กรสำหรับผู้บริหารเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ กับหน่วยกับผู้ป่วยแล้วก็องค์กรเองนะครับ ทีนี้หลังจากที่นำไปใช้งานแล้วเนี่ย เราก็มีการสอบถามถึงปัญหาในการใช้ต่างๆ ก็ไม่พบปัญหาข้อผิดพลาด ของโปรแกรม นะครับ แต่จะมีการร้องขอในส่วนของพวกรายงานต่างๆนะครับ พวก report ที่ว่าอาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่นะก็อาจจะมีการปรับให้เป็น ให้ให้ถูกต้องให้เหมาะสมยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็ผู้ใช้งานก็มีความพอใจนะครับในการใช้ระบบโปรแกรมตรวจสุขภาพนะครับ
ถ้าผลงานที่เรา คิดออกแบบมาแล้วใช้ได้ดีนะครับโดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยเราจะมีความภาคภูมิใจมากกว่านะครับถ้าเป็นผลงานที่ซื้อมาเนี่ยหนึ่งค่าใช้จ่ายแพงนะครับแล้วก็ไม่เกิดความภูมิใจไม่เกิดความสัมพันธ์กันหรือไม่เกิดการคอนแทคกันนะครับระหว่างผู้ร่วมงานนะครับกับผู้บริหารนะครับก็จะทำให้เกิดช่องว่างระหว่างตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งทำให้ผมสนิทกับเจ้าหน้าที่ ไอ ที นะครับเพราะเราก็ได้วิ่งแก้กันในช่วงแรกเนี่ยทุกวันเลยครับแทบทุกวันเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ช่วยให้เกิดความสัมพันธ์ภายในองค์กรนะครับแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจ ทุกครั้งที่คนไข้มาตรวจสุขภาพเราก็จะบอกว่าโปรแกรมนี้เราไม่ได้ซื้อนะครับนะเจ้าหน้าที่เราเป็นคนช่วยออกแบบนะครับแล้วก็คิดนวัตกรรมตรงนี้ขึ้นมานะครับก็ทำให้เกิดความภาคภูมิใจและรักในองค์กรได้ครับ โอเคในส่วนของการค้นคิดนะครับย่อมเกิดอุปสรรคและปัญหานะครับจริงๆเนี่ยอุปสรรคและปัญหาเนี่ยจริงๆก็มีให้เราแก้ไขไม่มีนะครับที่จะคิดงานไหนประดิษฐ์งานไหนแล้วไม่เกิดปัญหาเลยนะครับในช่วงแรกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องฟันฝ่าไปให้ได้แล้วก็พยายามปรับเปลี่ยนแก้เปลี่ยนมุมมองนะครับแล้วก็ประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับทันกับสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับแล้วก็พยายามที่สำคัญเลยก็คือ Wellness Center พยายามใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในโรงพยาบาล เพื่อให้มีประโยชน์มากที่สุดโดยที่ทำให้โรงพยาบาลไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะครับในการคิดค้นโปรแกรมนี้นะครับ ในเรื่องของปรินเตอร์คอมพิวเตอร์ก็เป็นซอสที่มีอยู่แล้วนะครับแค่โปรแกรมเนี่ยนะครับถ้าสมมุติว่าเจ้าหน้าที่เรา ไม่รู้จักว่าประยุกต์คิดค้นขึ้นมาเราต้องเสียเงินเป็นแสนนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเรามาร่วมช่วยกันเนี่ยแม้มันจะเหนื่อยนิดนึงนะครับในช่วงแรกแต่ผลระยะยาวเนี่ยมันตอบรับกลับมาเนี่ยหนึ่งมันมีประโยชน์หลายอย่างแล้วก็ทำให้เกิดความภาคภูมิใจแล้วก็รักในองค์กรครับ